น Hi Hola มาแล้ว สวัสดีครับ รอกันอยู่ไหม มาแล้วครับ Te amo Hi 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 มีแต่ Hi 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 หมดเลยนะครับ Hi คิดถึงจาง คิดถึงแบบจางเหรอครับ คิดถึงจางแบบเนี้ย สวัสดีครับ พี่สุดหล่อ สวัสดีครับน้องสุดสวย อันยองครับ ตอนนี้กำลังรอน้องนัทอยู่นะครับ ยอมรับ ดูว่าครั้งนี้น้องนัทจะเข้าร่วมได้หรือเปล่าทะดันแดนทะดันทะดันเหมือนจะมีปัญหาติดขัดเลยนะครับ นี่ คิดว่าไงน้องนัทไม่สามารถเข้าร่วมได้ ปัญหาระดับด้อมจริงๆเออมาแล้ว โอ
ไห้นปัญหาอะไรเหรอครับ
สวัสดี ปัญหาระดับด้อมหายไปเรียบร้อยแล้ว เย้ ทุกอย่างถูกแก้ไขเรียบร้อย โอ้โห ดีใจที่สุด
เย้ไลฟ์ได้แล้ว
ใช่ครับ สวัสดีน้องนัทแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาแค่สองคนนะ
ใช่ครับวันนี้เรามีคุณเลขาอ้นมาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ ต้องให้ขอมานะ แม็กเชิญเชิญไปแล้วนะ มาละ สวัสดีครับ
อืม
คุณอ้น
มาแล้วคุณเอส
โอเค สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ เมื่อกี้เป็นกล้องหลังอยู่ก็ว่าทำไมมืดจัง
โอ้โห เออ ก็ว่าทำไมหล่อจัง
เฮ้ย พี่แม็กชมตัวเองทำไมครับ
<laughs> แหม่สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่เรามาไลฟ์กันก่อน อี พี เจ็ด นะฮะ
ทำไมผมไม่เห็นหน้าพี่แม็กเลย
ไม่ไม่เห็นเหรอ ตายละ
ใช่
ตอนนั้นเห็นหน้าไหมตอนนั้นเห็นหน้าพี่ไหม
เห็นนั้นเห็นครับเห็นหน้าทางพี่แม็กแล้วก็ทางเอสเลย
แปลก
เดเอส
อืม
เอสเห็นนัดปะหรือว่าไม่เห็นเห็นพี่แม็กคนเดียว
เห็นเห็น เห็นแต่นัดอะ
เอาแล้ว
คือมันปัญหาที่จริงแล้วคนเราเวลาเจอปัญหาก็จะค่อยๆแก้กันไปเรื่อยอ่ะ week ที่แล้ว week ที่แล้วพี่ไลฟ์ใช่ไหม พี่ก็เห็นน้องนัทเป็นจอดำเหมือนกัน
โอเค
ใช่
ไม่
อัปเดตหรือยั
มีคนหนึ่งรอดก็
ง
เป็นไร
ต้องมีคนหนึ่งเกม
เอส อัปเดตไอจีหรือยัง
นะครับ
เอา คือผมต้องออกไลฟ์ไปอัปเดตก่อน
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ข้างหน้าก็ได้แต่ว่าเห็นน้องนัทใช่ไหม
<laughs> เห็นเห็นนัดครับ
โอเคโอเคไม่เป็นไรครับก็ เราก็จะไปตามนี้แหละ
โอ้ยอย่าง นี้คุณเอสก็อดอดดูความหล่อของพี่แม็กเลยดิ
ไม่เป็นไร ปัญหาเราจะค่อยๆแก้ไข
เออดีแต่ไม่เป็นไรเห็นเห็นมามากพอแล้วครับ
โอ้โห มากพอแล้วเหรอ <laughs> ยังเห็นยังไม่เห็นทั้งหมดเลยนะ
ก็อยู่เคียงข้าง ตลอดนะ
อ๋อยังไม่เห็นทั้งหมดเลยเหรอพี่
ยังไม่เห็นทั้งหมด อวยตัวเองปะพอเลยพอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคนเขาจะหมั่นไส้เอา
มี มีแต่คนบอกว่าเน็ตเน็ตเน็ตไม่ชัด
เหรอ
อื
เน็ตเก้าบาทอีกแล้ว
ม
ฉันละปวดหัวอีกแล้ว ทำไมนะ ช่วงนี้มันถึงเบลอจัง
เบอร์ว่า
ที่แม็กเบอร์คนเดียวเบอร์ว่ารักแถบคนเดียวเหรอครับ
เน็ตเก้าบาท
อ๋อหรือว่า ตอนนี้มันอยู่แบบจุดหมดสัญญาณเปลี่ยนเน็ตด่วนผมเปลี่ยนไม่ได้จริงๆตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนยังไงอ่ะ คน ไม่เป็นไรนะทุกอย่างมันมีปัญหานะครับแต่ว่าเราจะก้าวข้ามปัญหานี้ไปนะเน็ตมันจะดีภายในไม่ช้านี้ภายในแบบนาทีนี้เน็ตมันจะดีแน่ๆนะครับ ครับ
ดีครับตอนนี้นะเห็นหน้าคุณเอสชัดแล้วแต่หน้าพี่แม็กยังไม่ชัด แต่ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวได้เห็นชัด
เพราะพี่แม็กเป็น host
ชัดเดี๋ยวชัด
แน่นอนเดี๋ยวได้เห็นชัดแน่
หรือเปล่า
อืม
อะไรนะ
อยากเห็น
เพราะว่าพี่แม็กเป็น host
เหมือนกัน
มีคนถามว่า
หรือเปล่า
อยากเห็นเหมือนกัน
มีคนถามว่า Wi-Fi ไหมคะไม่ Wi-Fi ครับติดไฟยาก หน้าเบลอทุกคนเลยโอ้ อ่ะ
อ๋อ
เราไม่รู้จะแก้ยังไงนะ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแม็กอะเห็นน้องนัทกับเอสชัดๆนะ
นัดก็ชัดครับตอนนี้ชัดแล้ว
โอเค
ชัดขึ้นแล้วชัดขึ้นแล้วบอกแล้วเห็นไหมภายในนาทีนี้มันจะชัดขึ้น
นี่ไงทุกคนบอกชัดแล้วชัดแล้วครับพี่แม็ก
มันชัดขึ้นเรียบร้อยแล้ว
มี
โอเคชัดแล้วครับ เริ่มชัดแล้วสงสัยเมื่อกี้แม็กทำมือถือสาย ติดโอเคไม่เป็นไรผ่าน
มือถือสายสายยังไงพี่
ใช่
เมื่อกี้มีคนเล่นมุกครับ
ไม่มี โอเค เรามาเข้าเรื่องดีกว่า เรา
เข้าเรื่องเลย
นะครับ
มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
ครับ
โอเค
เข้าเรื่องเลยครับ
เรื่องอะไรดี เราจะมาเข้าเรื่องกันนะว่าตอนวันนี้เป็นดื้อเฮีย อี พี เจ็ดแล้วนะครับทุกคน ก็เป็น อี พี ที่เนื้อหาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เป็นยังไงบ้างน้องนัท
ใช่ครับก็
เดี๋ยวส่งส่ง
บอกเลยว่า อีพี
ครับ
นี้คือ ทุกคนจะได้ ทุกคนอาจจะได้
ได้
เข้าใจในหลายๆอย่างครับผม ใช่เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่า ใน อี พี นี้เราก็จะมีเรื่องราวมากมายเลยแบบ ปมต่างๆที่ทุกคนสงสัยทุกคนอาจจะได้รู้ในวันนี้ก็ได้ครับ แต่จะทั้งหมดไหมอันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกัน
อ๋อโอเค อ่าใช่จะแบบว่าเป็นแบบการแก้ปัญหาหลายๆอย่างแล้วก็เคลียร์เคลียร์ใจหลายๆอย่างนะครับผม หลายๆเรื่องก็อาจจะได้ถูกเคลียร์ใจใน อี พี นี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต้องรอดูนะครับทุกคนแม็กก็เฮียอี้ก็จะมีเลขาส่วนตัวนะครับผมมาคอยช่วยเคลียร์ใจด้วย อี พี นี้คุณอ้นไลน์มากบอกเลย อี พี เนี้ย
เอา พี่ไป spoil แล้ว
อ้าวเหรอ
คุณ
อ้าวเหรอโอเค
คุณโอ๊ตเขาทำงานแบบมืออาชีพ
ถ้างั้นพี่ไม่พูดแล้วพี่ไม่พูดแล้วอะไรนะ
ไปแบบ
เนี่ยเนี่ยมีคนถามว่าเลขาอ้นขู่อะไรน้องเทมอ่ะ
คุณโอ๊ตเขา อุ้ย
จริงๆอีกแป๊บนึงก็ได้รู้กันแล้วนะครับ
ใช่ไหม ถามแบบนี้เพราะว่าจะไม่รอดูกันใช่ไหมทุกคน
แต่วันนี้ได้ข่าวว่าเป็นซีน
แล้ววันนี้ทุกคนจะได้เห็น
อะไร
ฮะ
อ๋อแล้วนะจะบอกว่าแล้ววันนี้ทุกคนก็จะได้เห็นแบบคุณเลขาอ้นในแบบเครื่องแบบใหม่ๆด้วยวันนี้ ออกจากแบบชุดทำงานแล้ว
อืม
ปก
เป็นครั้งแรก
ติแบบว่าเป็นบอดี้การ์ดสุดโหด
เป็น
เป็น ครั้งแรก ที่
เป็นเป็นยังไงครับความความ
ที่ ที่หลุดธีม
ความหล่อมันจะเพิ่มขึ้นไหมครับหรือว่ามันจะแตกต่างยังไงไหมฮะ กับชุดแรก
ก็ต้อง ให้คนดูเป็นคนตัดสิน
เอ้ย
โอ้โห อันนี้มันร้ายเว้ยเฮ้ย
ได้เลย เลย
มีคนถามว่าเลขาอ้วนเป็นคนดีหรือไม่
เลยค่ะว่าเป็นคนดีไหมไม่รู้แต่ว่าเอสเป็นคนดีครับ
โอ้ย เอออยากจะนอกตรงนี้เลย
โอ้
ตามนั้นนะฮะ
คน ดีครับ
ดีก็ดีครับ แต่ว่าโอเค ให้ให้ให้ดีในระดับหนึ่งแล้วกัน เกือบจะเทียบเท่าพี่แม็กซ์แล้วแต่ยังไม่ถึงนะ
โอเคมันเรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วใครจะไปเท่เท่าพี่แม็ก
เอาไอเราก็เถียงหน่อยสิเฮ้ย <laughs> อ่าน้องนัทหมุนติ้วแล้ว
ทำไมตอนนี้ เออ นัดหมุนไปไหนอะ
น้องนัทหมุนติ้วแล้ว
นัดกลับมาก่อน
<laughs> จะรีบไปไหนกลับมา
เออยังยังไม่ครบเวลาเลย
<laughs> อ๋อนี่ซื้อเวลาไว้ใช่ป่ะชั่วโมงละสิบบาทอะไรอย่างงี้
เน็ตแบบเติมเงินเหรอโอ้ยไปแล้ว
เหมือนร้านเน็ต โอ้ <laughs> เน็ตเติมเงินเออนัดไปละโอ้น้องนัด
พี่แม็กแต่ว่าผมอยากออกแล้วเข้าใหม่อ่ะ
น้องนัดไปแล้ว ทำไมอ่ะ
ผม
ได้
ผมไม่เห็นหน้าพี่แม็กตอนนี้คือเหมือนผมเหมือนผมคุยกับตัวเองแล้วก็ผมมองหน้าตัวเองแล้วก็คุยแต่เสียงอย่างเดียวอ่ะ
ได้ โอ้ยเหมือนพี่พี่วีคที่แล้วเลยพี่วีคที่แล้วพี่ก็เห็นหน้าพี่คนเดียวแล้วพี่ก็คุยกับจอดำของนัดอ่ะ <laughs> โอเคโอเคออกเข้าใหม่ได้ออกเข้าใหม่ได้เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
โอ เคครับ
โอเคครับ ไปอัปเดต ไอ จี ด้วยอ่าโอเค เพราะว่าที่ที่ที่หายนะครับผมเพราะว่าแบบไปอัปเดต ไอ จี มาทุกอย่างก็จะแบบเนียนกริปนะครับเดี๋ยวแม็กจะเชิญก่อนนะเชิญน้องนัทนะ น้องนัท natasitt เชิญปั๊บแล้วก็ S เชิญ เชิญมาแล้วครับทั้งสองคน จะมาหรือไม่ มีคนมาแล้วหนึ่ง <laughs> เห็นหรือเปล่า
ไม่ เห็น
<laughs> อารมณ์เดียวกันเลย
โอเค
ไม่เป็นไรพี่เข้าใจเอสดีพี่เข้าใจเอสมากที่สุดบอกเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับงั้นก็ตามนี้
ได้
ใส่ฟิลเตอร์ก่อนหน้าหน้าไม่ค่อยรอดเท่าไหร่
นะ เฮ้ยนี่หล่ออยู่นะ
เฮ้ยพี่ก็ว่าไป เฮ้ยพี่ก้ามาจอย สวัสดีครับ
อ๋อมาแล้วครับ
อุ๊ย
อ๋อ
เย้ กลับมาแล้วครับ
โอเคไปไหนมาน้องนัท
โทรศัพท์นัดร้อนเกินอีกแล้วแล้วไลฟ์ก็หลุดไปเลยครับผมแต่นี้เพิ่งกลับมา
อ๋อ อ๋อ
เป็น
โอเคโอเค
เหมือนเดิมเพราะ
อ๋อช่วงช่วงนี้ช่วงนี้ไอจีแบบว่าไม่ได้อยู่พวกเรานะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมา เอาไอจีมาเป็นพวกพวกเราให้ได้นะครับ
เราต้องทวงคืนไอจีครับ
ใช่ไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวมา เมื่อกี้แล้วก็เหมือนพูดคร่าวๆใน อี พี นี้เวลานะก็ อี พี นี้นะครับทุกคนต้องทุกคน ต้องตั้งใจดูนะครับแล้วก็จะได้ดูเรื่องราวเนื้อเรื่องแบบหลายหลายๆอย่างของซีรีส์เรื่องนี้เลยนะที่ที่แบบว่า ได้ถูกเปิดเผยมาแล้วนะครับแล้วก็เตรียมนะเตรียมแบบหมอนข้างผ้าห่มนะแล้วก็แบบผ้าผ้าผ้าเช็ดหน้านิดนึงนะเผื่อเอาไว้แบบเช็ดหน้าอะไรอย่างงี้เผื่อหน้ามันตอนดู
มา
อ๋อ
มา
อ๋อเข้าใจละ
เผื่อหน้า
รับทราบครับ
ครับ ได้ แล้วก็ใช่ ก่อนแล้วก็เออบอกว่าลืมเลยว่าวันนี้ใครซื้อบัตรแล้วบ้างครับ วัน
ใช่
ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเรามาดู
มี
อี พี จบด้วยกันเอ๊ะซื้อบัตรแล้วใช่ป่ะน่ารักมากนี่ แต่ว่าบัตรอาจจะแบบ บัตรได้นั่งที่นั่งข้างๆกันเลยของเอสอะ
อ่าอ่าเอ้ยก็อันนี้บัตรล็อกปะเนี่ยพี่อันนี้พี่แบบโหเดี๋ยวเขามีดราม่ากันแน่เลยผมล็อกบัตรข้างพี่อะทำไงอะทีเนี้ย
เอาก็อย่าไปบอกคนอื่นสิรู้กันแค่นี้
โอเคคนอื่นวาวุ่นเลยนะ
<laughs> ว้าวุ่นกันเลยทีนี้หนูครับหนูครับเฮ้ยลองชวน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 อ่าพวกชาว inter fan ให้มาถ้าใครสามารถมาได้ให้มาให้หน่อยใครก็ได้ครับหรือแบ่งกันคนละคำก็ได้สลับกัน
Hello.
Hi
Hello Good evening
Hello Interfans.
Yes อ้าว
อานัทนัทจะให้พูด
โอเค
นัทจะพูดหรือให้ผมพูดครับ
ให้คุณเอสพูดดีกว่า ให้คุณเอสให้คุณเอสพูดบ้างเพราะว่าน้องนัทอะพูดพูดหลายรอบแล้ว ให้ให้คุณเอสลองออนออนแบบชาว
อ่า
inter fan มาบ้าง
ให้ซื้อบัตร
โอเค
แบบว่าใครมาดูพวกเราอะไรอย่างนี้
ใช่
โอเค so um hi Interfans um just a little reminder that on the twenty-first of October, we're gonna have the final E P episode of Naughty Babe the series. So we're gonna watch the the final episode together at Siam Paragon. So if you can come to Thailand or if you are currently staying in Thailand now, we would like to see you all. So don't forget to come and buy the ticket and watch the final episode together with us. Hope to see you.
ว้าว
See you guys.
แล้วสุดยอดเอสโอ้โหพี่อยากตบมือนะแต่พี่ถือโทรศัพท์อยู่
แต่ผมไม่เห็นนะ
ตบได้พี่แม็กตบข้างหนึ่งเนี่ยนะตบอีกข้างหนึ่งจะได้มีเสียงแบบแบบแบบเก่งว่า
ดีมากดีมากเก่งมากเก่งมากนี่แหละเราขาดแบบนี้
กเก่งมาก อืม
Yes I wish I was there นะครับก็นะครับใครใครที่ใครที่สามารถมาได้นะมาเจอกันนะครับผมมาดู อี พี จบพร้อมกันนะทุกคนเราจะได้แบบเก็บบรรยากาศวันสุดท้ายที่ซีรีส์เรื่องนี้จะออนนะครับด้วยกันนะครับทุกคน
ใช่
ใช่
ครับ เพราะว่าเราก็แบบเริ่มเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่แบบซีรีส์ on อี พี แรกเลย แล้วแบบ
ใช่
อาทิตย์หน้าก็คือแบบตอนจบแล้วด้วยครับ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมแบบจดจำแบบวันความทรงจำดีๆ ในดื้อเฮียไปกับพวกเราด้วยกันครับ
นี่ผม
ครับ
ผมอยากไปมาก ผมอยากไปเจอทุกคนอยากไปดูพร้อมพี่แม็กกับนัทมาก
แต่
ต้องแต่
แต่ตอนนี้ยังยังไม่ทราบครับว่าจะสามารถไปได้ไหม เออ
อยากให้ต้องโกรธนะ
ตอนนี้ประมาณแบบประมาณแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะคิดว่าได้ไปแต่ว่า
อืม
ที่จะไม่มา
อีกสามสิบอะยังไม่แน่ใจ ต้องรอแบบ
หรอ
เขา confirm คิวมาใช่
ใครนะ
อ่าเพราะแบบ
ใครที่ทำแบบนี้เดี๋ยวเฮียจะไปจัดการ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์ไปบอกนะครับ
พูดเล่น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  พูดเล่นพูดเล่น้
แล ว
โอ้โห
เฮอี้โมโหแล้ว
แต่ถ้าถ้าถ้ามาได้ก็มานะอยากให้มามาก
ผมก็อยากไป
ใช่ ครับ
ๆได้ไม่เป็นไรเราเข้าใจนะ
แล้ว
เราเข้าใจเราจะจำเอาไว้เราจะจำเอาไว้ไม่มีวันลืม
เปิด เปิด เปิดขายบัตร เปิดขายบัตรเมื่อไหร่นะพี่
เปิดวันนี้
บอก
นี่เปิดไปแล้วครับตอนเที่ยงใช่
ใช่ครับผ
อ่า
ม
โอเค So the ticket is now being available, being on sale.
ครับก็ yes yes
So if you don't have the ticket yet, so you can go on the website or the link and buy
yes
Yes
yours.
Ticket Melon
yes yes
เอ่อ
Yeah, you guys can grab your ticket right now.
ดู Ticket Melon นะ ครับทุกคน
yes
แต่มีอันนี้ insert link insert link แต่ไม่มีนะรอเล่น
นะครับ ไม่มีนะไม่มีนะ เข้าไปดูใน X ได้เลยนะครับผมก็
เอ
สามารถที่จะไปครับ
อ
เรามา capture กันดีกว่าสามคน วันนี้
ใช่ครับ
ทำท่ากันสามท่านะครับ ให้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 นี่มาเรามาทำท่าแรกกันหนึ่ง
อ่ะ
ดู อี พี
ออก
สองสาม
เจ็ดเหรอ
ท่าไหนท่าไหนท่านี้ มีมือเดียวอะดิท่านี้กันโอเคท่าที่สองท่าที่สอง
เอามั่ง
ท่าไหนดี คิดหน่อย
นี่เอามือมาแล้ว
อ้าวชิบตายละอืมตรงนี้ <laughs> ท่าสุดท้ายโอเคคนแล้วอย่าลืมนะครับ วันนี้ดูซีรีส์นะครับ Naughty Babe นะ แล้วก็ใส่แฮชแท็กด้วยนะครับ Naughty Babe อี พี เจ็ด นะครับทุกคน
ใช่ครับก็
แต่ว่า
ก็
ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ
ครับก็
เดี๋ยวเราจะก่อนที่เราจะจากกันไปดูซีรีส์นะครับ เดี๋ยวเราจะแป๊บนึงนะครับ
ตื่นเต้น
นะครับพวกเราก็รออ่าน
ละ
feedback ทุกคนในแท็กอยู่นะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ตลอดวันเลย
ใช่
ตลอดวันเลย
แฮชแท็กคืออะไรนะครับ
ใช่
แฮชแท็กคืออะไรนะครับพี่แม็กกับนัท
Naughty Babe อี พี เจ็ดครับ
อ่า
แล้วกันนะทุกคนแล้วเดี๋ยว มา
เอ้า
เดี๋ยวปิดก่อนปิดเปิด
จอผมค้างปะเนี่ยทำไมทำไมเขาร่วมเขาร่วมจอได้ด้วยเหรอไลฟ์ไอจีอ่ะ
เราไลฟ์ ไอ จี แล้วเดี๋ยวเราจะไปอ่าน react กันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในแฮชแท็กนะครับผม
เออ
Naughty Babe อี พี เจ็ด นะครับทุกคนฝากด้วยนะดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้เลยเดี๋ยวเปิดรอเลยนะสี่ทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังนะครับได้ทาง YouTube Mandee Channel นะครับ แล้วก็
ครับ
ดูแบบ Uncut Version นะ ครับทาง iQIYI นะครับ
uncut version นะครับผมทาง ไอ ซี อี ครับผมแล้วก็
พี่กำลัง
แล้วก็อย่าลืมมาดูความหล่อของเออคุณเลขาอ้นด้วยนะครับผม อี พี เจ็ดนี้เลยนะครับนะฮะ
ใช่ใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูซีรีส์กันแล้ว อย่าลืมนะครับผม
ใช่
แฮชแท็ก Naughty Babe อี พี เจ็ด นะครับ เอส ไปแล้วเจอกัน
ใช่มีอะไรพูดคุยกันในแท็กนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊าย
Bye bye.
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องนี้ด้วยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย